สวัสดีค่ะ Sun Moon Light Love Reading นี่คือเรื่องราวความรักทั่วไปในทุกๆสถานะสำหรับราศีกันย์นะคะ ประจำเดือนมีนาคม สองพันยี่สิบห้า วันที่ยึดตามแบบตะวันตกนะคะ เดี๋ยวแอดมินจะแนบไว้ให้ใต้คลิปนะคะ ท่านใดสนใจจองคิว อ่านไพ่ส่วนตัวเดือนมีนาคม ติดต่อแอดมินที่ ไลน์ แอดใต้คลิปได้เลย อาจารย์ซันยังเปิดรับอยู่นะคะ คือปีนี้ก็คาดหวังว่าจะสามารถดูแลครอบครัวเราด้วยการอ่านไพ่ส่วนตัวเนี่ยนะคะ อาจารย์ซันตั้งใจไว้นะคะ เพราะว่าถ้าปิดรับแล้วก็อาจจะคงจะยังไม่ได้เปิดอีกนานเลยนะคะ ถ้าท่านใดสนใจก็ติดต่อแอดมินได้เลยนะ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ แล้วก็ขอบคุณที่ support channel เราเรื่อยมาอ่ะ เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานหลักกันก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยเริ่มจาก ความรักคู่ที่เป็นประเด็น คนโสด คนคุยไม่ชัดเจน คนมีคู่ที่ไม่มีประเด็นนะ ขอทราบเรื่องราวความรักราศีกันย์ค่ะ ประจำเดือนมีนาคมนะคะ ฮ่า release your ex <laughs> ราศีกันย์เวลารักใครก็ค่อนข้างที่ฝังใจแหละ เวลาลืมก็จะลืมยาก แต่ว่าโอกาสใหม่สิ่งใหม่ๆนะคะ กำลังจะเข้ามาเยือนแล้ว เตรียมความพร้อม เตรียม energy ไว้ให้ดีสำหรับการเริ่มต้นสิ่งใหม่ เริ่มต้นความรักใหม่นะคะ อะไรดีๆกำลังจะเข้ามาในชีวิต อะไรที่มันร้ายๆก็จะผ่านไปแล้ว แล้วก็จะจบสิ้นลงแล้วด้วยเช่นเดียวกันนะคะ หรือบางทีจบไปแล้วแหละ แต่เรายังมีความรู้สึกวนเวียนอยู่นะคะ ขอให้ค่อยๆค่อยๆปล่อยและวางพลังงานเดิมๆนะคะ เพื่อที่พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่นะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ จากความรักของคู่ที่เป็นประเด็นก่อนนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรสำหรับราศีกันย์นะคะ ขอทราบเรื่องราวความรักของคู่ที่เป็นประเด็นนะ ราศีกันย์ค่ะ ความรักที่เป็นประเด็นราศีกันย์หรือว่า no contact นะคะ เป็นยังไงบ้าง เดือนมีนาคม พลังงานคุณก็ค่อนข้างที่จะตัดอกตัดใจได้อยู่เนาะ ฝั่งเขาเองก็เหมือนกับเงียบไปแล้วล่ะ Energy รักครั้งใหม่มาแรงกว่าสำหรับคนเดิมๆ ตัดออกอะดีแล้วนะคะ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะ toxic เนาะ พลังงานออกมาเป็น The Devil สำหรับความรักที่เป็นประเด็นถามว่ามีเกณฑ์ว่าเขาจะติดต่อสื่อสารกลับมาไหม ยังไม่มีเกณฑ์ติดต่อสื่อสารกลับมานะ เพราะว่าไพ่เริ่มต้นใหม่ที่คุณเยอะมากๆ แล้วก็จริงๆแล้วคุณทั้งคู่อาจจะไม่ได้คุยกันแล้ว หรือว่าบล็อกกันไปแล้วนะคะ ตัวเขาเองในเวลานี้ก็ไปเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆ แต่อย่าลืมนะ ใครทำอะไรไว้ย่อมได้รับสิ่งนั้น เดวิลออกมาบอกว่าอะไรก็ตามที่เขาทำไว้กับคุณน่ะ เขาจะได้รับการเรียนรู้ไม่ต้องห่วงนะคะ ดังนั้นปล่อยวางและเชื่อใจในกฎของ Universe ได้เลยนะคะ เหตุการณ์อาจจะสับกันได้ vice versa ถ้าคุณเป็นฝ่ายทำเขาคุณก็เรียนรู้มากพอแล้ว แล้วก็เตรียมพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ได้แล้ว คนทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเริ่มต้นใหม่ด้วยกันทั้งนั้นนะคะ แล้วก็ในเรื่องของความรักอ่ะ บางทีบางครั้งมันก็ไม่ได้มีใครผิดใครถูก แต่มันอาจจะเป็นการกระทำร่วมกันก็ได้นะคะ ทีนี้พลังงานที่ฝั่งคุณมันมี New Love Energy เต็มไปหมดนะคะ มีทั้งหนึ่งถ้วยเห็นไหมคะ หนึ่งดาบก็มีแล้วก็หนึ่งไม้เท้าด้วย คุณมีเกณฑ์การจะได้พบเจอรักครั้งใหม่ที่ดี แล้วคนคนนี้เป็นคู่แท้ของคุณนะคะ ราศีกันย์ ดังนั้นเตรียมพร้อม รับคู่แท้ที่ดีนะคะ เข้ามาในชีวิตหลังจากที่คุณผ่านบททดสอบ ผ่านบทเรียนเรื่องราวความรักอันร้ายกาจมามากแล้ว คุณก็จะได้รับสิ่งดีๆนะคะ ได้รับคู่แท้ของคุณที่กำลังจะเข้ามา จะได้รับเร็วขึ้นต่อเมื่อคุณปล่อยวางความกังวลทั้งหมด แล้วก็หันมาโฟกัสที่ตัวเอง โฟกัสที่ความสุขของตัวเอง มีความสุขอยู่กับปัจจุบัน แล้วก็รักตัวเองมากเท่าไหร่นั่นแหละค่ะ สัญญาณของคู่แท้มันจะเข้ามาเยือนนะคะ มันจะเข้ามาเร็วกว่าที่คิดนะคะ ดังนั้นในเดือนนี้การติดต่อสื่อสารไม่มีกลับมานะคะ แต่คุณมีเกณฑ์การเริ่มต้นใหม่นะ New Energy การเริ่มต้นใหม่ ก็เกี่ยวเนื่องกับชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนนะคะธาตุดินพฤษภกันมังกร ส่วนคนที่เป็นประเด็นอาจจะเกี่ยวเนื่องกับชาวราศีมังกรได้เช่นเดียวกันนะคะ เอาล่ะ เกี่ยวเนื่องกับรักครั้งใหม่ เนื้อคู่คู่แท้ที่กำลังจะมาเยือนในเร็วๆนี้นะคะ การติดต่อสื่อสารจากคนที่เป็นประเด็นยังไม่มีเข้ามาในเดือนมีนาคมนี้นะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่คนโสดนะ คนโสดราศีกันย์เป็นอย่างไรบ้าง คนโสดราศีกันย์ค่ะ คนโสด อ่า มีเกณฑ์จะได้เจอคนถูกใจแหละนะคะ คือคนคนนี้อาจจะได้ อาจจะมาเร็วกว่าที่คิดก็ได้นะคะ พลังงานของคนคนที่เรียกได้ว่าคนที่จะ เป็นคนรู้ใจคนถัดไปของคุณนะคะกำลังจะมา สำหรับคนโสดในมีนาคมนี้มีเกณฑ์ว่าจะพบรักนะคะแบบไม่คาดฝันนะคนคนนี้เป็นคนโสดนะคะอาจจะอายุน้อยกว่าคุณเล็กน้อยก็ได้นะคะแต่ว่าเป็นคนที่มีฐานะดีมากๆโปรไฟล์ดีมากๆการศึกษาดีรูปร่างหน้าตาดีคือครบเครื่องอ่ะเก้าเหรียญคนที่จะเข้ามาในชีวิตคุณเนี่ยคือครบเครื่องนะคะแถมยังเป็นโสดอีกด้วยนะแล้วก็เป็นคนที่ใจดีมีเมตตาสายเปย์ประมาณนี้จะเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะเดือนมีนาคมนะคะหนึ่งเดือนขึ้นไปบวกหรือลบนะคะอยู่ประมาณมีนาคมนี่แหละเพราะว่าไพ่ไม่ได้ช้านะคะมีเกณฑ์ว่าจะได้เจอคนคนนี้ผ่านทางโซเชียลมีเดียหรือว่าผ่านทางการเดินทางได้หรือคนรอบข้างนะคะในที่ที่คุณไปบ่อยๆอ่ะ Temperance นะคะถ้าคุณอยู่ในเว็บเดทก็จะได้เจอหรือว่าคุณไปไหนก็ตามนะที่ที่คุณชอบไปอ่ะไปบ่อยๆครั้งไม่มีอะไรแต่คนนี้อาจจะพบรักได้นะคะคนคนนี้เนี่ย ค่อนข้างจะซีเรียสในความสัมพันธ์มากๆและคุณอาจจะเป็นความรักหนึ่งเดียวของเขาก็ได้นะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ย ก็ยินดีด้วยสำหรับราศีกันย์หลังจากที่หลายๆท่านอาจจะรอมานานเดือนมีนาคมอาจจะเป็นเดือนที่ดีในเรื่องราวของความรักนะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนแดนไกลเป็นคนที่อยู่ไกลกันได้นะคะเพราะว่ามีไพ่ไม้เท้าปิดจบที่คิงถือไม้เท้าแต่ว่าเป็นคนที่มีรักมั่นมั่นคงรักไร้เงื่อนไขจริงๆนะคะเกี่ยวเนื่องกับชาวธาตุดินด้วยกันได้ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูแล้วก็ชาวธาตุลมนะ in the near future นะคะหนทางข้างหน้าทางความรักมันอาจจะต้องมีอุปสรรคในเรื่องระยะทางแหละนะคะ long distance relationship แต่ว่าอย่างที่อาจารย์ซันบอกเสมอถ้าเป็นคนที่ใช่อ่ะไม่ว่าอะไรก็ตามมันมาเป็นอุปสรรคไม่ได้หรอกนะคะดังนั้นอะไรที่คุณเคยเจอก่อนหน้านี้คุณจะไม่มีวันเจอกับคนคนนี้ที่จะเข้ามานะคะ Playful เตรียมออกเดทได้เลยนะคะเตรียมแฮปปี้เตรียมมีความสุขกับรักครั้งใหม่ที่กำลังจะเข้ามานะในเร็วๆนี้นะสำหรับราศีกันย์นะคะเอาล่ะเดี๋ยวเรามาต่อกันที่ คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนราศีกันย์จะเป็นอย่างไรนะคะ ขอทราบพลังงานความรัก คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนราศีกันย์ค่ะ คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนราศีกันย์เป็นอย่างไรนะ เอออาจารย์ซันคิดว่าเดือนนี้คุณอาจจะตัดสินใจถอยห่างจากเขานะคะ พลังงานความชัดเจน มันจะไปอยู่ที่ New Energy หมดเลยนะคะหนนี้นะสำหรับคลิปนี้นะ อืม อาจจะตัดปิดจบไปแล้วก่อนก่อนพบเจอคลิปนี้หรือเปล่าเนาะอืม โอเคราศีกันย์ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ คงจะไม่ได้มีความชัดเจนเกิดขึ้นละ คุณอาจจะตัดสินใจบล็อกหรือเตรียมบล็อกบล็อกหรือว่าเตรียมถอยห่างเพื่อเริ่มต้นใหม่ ซึ่งก็เป็นการตัดสินใจที่ดีนะ เป็นสิ่งที่คุณควรจะทำแหละนะคะ เพราะว่าคุณค่อนข้างจะชัดเจนกับตัวเอง ชัดเจนกับความรู้สึก และคนที่ไม่ชัดเจนกับคุณเนี่ยอาจจะมีอะไรบางอย่างคล้ายๆ คนเดิมๆที่คุณเคยดีลแล้วคุณรู้สึกไม่โอเค คุณก็เลยอาจจะตัดสินใจบล็อกปิดจบหรือว่าไม่ไปต่อนะคะ ก็จะไม่มี plan การเดินทาง ไม่มี plan การมาเจอเจอ แต่ถ้าท่านใดบอกว่าเออเนี่ยมี plan การเดินทางมี plan มาเจอเจอ ก็ขอให้เจอตัวจริงก่อนว่าตรงปกไหม เพราะมันมีเกณฑ์ว่าคุณอ่ะจะไม่ไปต่อในความสัมพันธ์ครั้งนี้ ห้า ดาบนะคะ แล้วก็จะมีเกณฑ์การเริ่มต้นใหม่กับรักครั้งใหม่ที่ดีเข้ามาแทนที่นะคะ ดังนั้นราศีกันย์ในหนนี้ในคลิปนี้เดือนนี้การเริ่มต้นใหม่เยอะจังในทุกๆสถานะนะคะ ก็ขอให้ตั้งจิตตั้งใจเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเรานะคะ เพราะคนที่คุณดิวอยู่ความชัดเจนมันยังไม่มี และถ้าเกิดว่าได้เจอตัวจริงเนี่ยเขาก็อาจจะมีบางอย่างที่เรารู้สึกว่าไปต่อไม่ได้นะคะ คือไม่ตรงปก คุณก็อาจจะตัดสินใจไม่ไปต่อในความสัมพันธ์ สามารถเปิดรับโอกาสใหม่ๆได้เลยโดยไม่ต้องรอนะคะ การที่ไม่มีความไม่มีสถานะคือมันยังไม่ได้อยู่ใน relationship ไม่จำเป็นต้องรอ ไม่จำเป็นต้องซื่อสัตย์นะคะ มันไม่ใช่เรื่องที่เราควรจะทำ มันมันมัน no make sense อะนะคะ บางทีนะ เอาล่ะ เกี่ยวเนื่องกับ การตัดปิดจบที่อาจจะเกิดฝั่งคุณ เกี่ยวเนื่องกับการเริ่มต้นใหม่กับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ long distance relationship นะคะ เกี่ยวเนื่องกับการจะได้เจอความรักครั้งใหม่ที่ชัดเจนนะคะ ตั้งแต่ เริ่มแรกนะคะ แล้วก็มีพลังงานของการเป็นเนื้อคู่ด้วยหนึ่งไม้เท้านะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ คนมีคู่ที่ไม่มีประเด็นราศีกันย์เป็นอย่างไรนะคะ คนมีคู่ที่ไม่มีประเด็นราศีกันย์ค่ะ เออคนมีคู่ที่ไม่มีประเด็น ไปดูซิ เอ่อคนมีคู่ที่ไม่มีประเด็นหนนี้แผนการบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องการเดินทางการเจอเจอหรือการแต่งงานมันอาจจะมีเกณฑ์การต้องเลื่อนออกไปนะทำให้ ทั้งคุณและเขาอาจจะเครียดแหละแต่ว่าความรักก็ยังดีอยู่นะคะ ขึ้นเป็น The Lover เอ่อถ้าเกิดว่ามีอะไรไม่สบายใจหรือว่าน้อยอกน้อยใจราศีกันย์ขอให้พูดคุยกันตรงๆนะอย่ารอให้เขาเป็นฝ่ายเปิดเพราะเดี๋ยวเราจะหงุดหงิดนะคะการเป็นแฟนกันอะเล่นเกมไม่ได้นะมีอะไรเราจะต้องเปิดเผยพูดคุยกันค่ะเพราะว่าหมดเวลาเล่นเกมการเป็นมันไม่ใช่การเพิ่งเริ่มจีบเราถึงจะได้มาต้องทำต้องต้องแบบรอเขานั่นก่อนเดี๋ยวมันจะไอ้นู่นนี่ไม่ต้องเลยนะคะให้พูดคุยกันก่อนได้เลยนะคะ ราศีกันย์เนี่ยถ้าพูดถึงในเรื่องของการเดินทางสำหรับคู่ที่เป็น long distance นะ การเดินทางอาจจะมีการเลื่อนออกไปช้ากว่าเดิมทำให้คุณรู้สึกแบบผิดหวังอ่ะอุตส่าห์รอแล้วแล้วก็ยังไม่มีโอกาสได้เจอตัวเขาเองก็รู้สึกเศร้ารู้สึกแย่นะคะอาจจะเกิดจากปัจจัยที่ควบคุมไม่ได้นะคะวีซ่าอาจจะไม่ผ่านหรืออะไรประมาณนี้หรือนะคะถ้าไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องวีซ่าในการเดินทางมาไทยเนี่ยมันไม่ได้ใช้มันไม่ได้มีการขอยื่นมันฟรีวีซ่าอาจจะเป็นที่ตัวคุณน่ะที่จะต้องเดินทางไปหาเขาแล้วไปไม่ได้เนื่องจากเอกสารไม่ผ่านนะคะ หรือตัวเขาอะมาไม่ได้เพราะว่า มีเรื่องส่วนตัวเรื่องงานเรื่องบางอย่างที่เขาอาจจะไม่อยากบอกคุณอะกลัวคุณกังวลนะคะเกี่ยวกับตัวเขาเกี่ยวกับครอบครัวของเขาที่จะยังไม่สามารถเดินทางมาได้นะคะดังนั้น จะต้องไม่ปกปิดความรู้สึกหรือแง่งอนหรือน้อยใจนะคะสิ่งที่จะต้องทำคืออะไรเปิดอกเปิดใจพูดคุยกันให้เคลียร์แล้วก็วางแผนกันใหม่ว่าจะเจอกันเมื่อไหร่แพลนการแต่งงานยังไม่มีพูดคุยกันในเดือนมีนาคมนี้แต่อาจารย์ซันเป็นห่วงเรื่องของความรู้สึกเซนซิทีฟของคุณทั้งคู่นะคะมีอะไรต้องคุยกันไม่งั้นเดี๋ยวมันจะกลายไปเข้าโหมดของเอ่อคู่รักที่เป็นประเด็นโดยใช่เหตุมีอะไรพูดจาวางแผนกันใหม่ดีๆเพราะ The Lover ยังไงคุณทั้งคู่ก็ยังรักกันแล้วก็ไปต่อกันได้นะคะดังนั้นอะไรที่เป็นอุปสรรคอย่าให้มันมาขัดขวางนะคะความรักที่ดีระหว่างคุณกับเขานะสำหรับราศีกันย์ก็จะซันฝากไว้นะคะเกี่ยวแล้วก็ให้ระมัดระวังเรื่องคำพูดนี่แหละเรื่องความน้อยใจนะพูดอะไรก็ตามหนักนิดเบาหน่อยก็ต้องระวังน้ำคำด้วยเพราะว่าเดี๋ยวอีกฝ่ายหนึ่งเขาจะเสียใจจะคิดไปว่าเราไม่รักเขาหรืออาจจะสับกันได้ถ้าเป็นอย่างนั้นถ้าเขาพูดให้เรารู้สึกแย่เราก็มีสิทธิ์บอกเขาได้ว่าคุณอันนี้ฉันไม่โอเคเคลียร์กันซะนะคะจะได้ไม่กลายเป็นประเด็นดราม่าในอนาคตนะคะเอาล่ะเกี่ยวเนื่องแผนการเดินทางเจอเจอที่อาจจะต้องเลื่อน เกี่ยวเนื่องกับเอ่อเรื่องคำพูดคำจาการเปิดเผยการเปิดใจพูดคุยกันนะคะเกี่ยวเนื่องกับชาวราศีสิงห์เกี่ยวเนื่องกับชาวธาตุลมนะคะเอาล่ะพบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะสวัสดีค่ะ